สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างเอ็ม Channel นะครับ วันนี้นะครับก็แอดจะพาทุกคนนะครับมาสอนเรื่องแนวรับแนวต้านนะ เนื่องด้วยว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามาเยอะมาก แล้วก็มีมือใหม่เข้ามาเยอะ เยอะจริงๆนะในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ หลายคนก็ชอบจะถามคำถามยอดฮิตนะครับว่า ราคานี้เข้าได้ไหม ราคานั้นออกดีไหม ขายดีไหมนะครับ มันมันเป็นคำถามที่ ค่อนข้างจะตอบยากมากนะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ยังถามคำถามแบบนี้แสดงว่าท่านยังไม่มีหลักการในการดูราคา หรือว่ายังไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวนะครับ ยังไม่มีระบบอ่ะ เอาง่ายๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอนเกี่ยวกับพวกแนวรับแนวต้านนะครับ ซึ่งเป็นเบสิกเป็นพื้นฐานนะครับ ท่านที่เทรดมานานแล้วนะครับ เขาก็จะรู้ตรงนี้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็สำหรับมือใหม่ละกัน เป็นคลิปสั้นๆ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ก็อยากจะบอกว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะเป็นจุดที่บอกให้ทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะครับ บางคนเนี่ยที่เขาดูเนี่ยเขาก็ใช้จุดนี้แหละที่เป็นแนวรับแนวต้านเนี่ยในการดูนะครับ ซึ่งแนวรับแนวต้านเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบมากนะครับ ในรูปแบบของการดูนะครับ อาจจะเป็น อี เอ็ม เอ เป็นเส้นแบบเอ่อ horizontal เป็นแนวนอนนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับ หรืออีกหลายหลายแบบเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยขอ อธิบายแบบ แบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้ก่อน ขอแบบเป็นแบบแนวนอนก่อนนะครับ นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ศัพท์ที่ทุกคนอาจจะต้องเข้าใจก่อน หรือว่าอาจจะบางคนอาจจะเป็นมือใหม่ที่ไม่คุ้นหูนะครับ นะครับ อันนี้อาจจะบอกก่อนนะครับ แนวแนวต้านเนี่ยเราก็จะเรียกว่า resistance line นะครับ ชื่อเต็มๆมันนะครับ แนวรับก็เป็น support นึกออกไหม support line นะครับ มันก็จะมีแค่แนวรับกับแนวต้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวรับแนวต้านดูยังไง ให้เราดูราคาปัจจุบันก่อนนะครับ ราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ย สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ รา เอ่อ แนวต้านที่มันสูงกว่าราคาเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เขาก็จะเรียกว่าแนวต้านนะครับ ที่ต่ำกว่าราคาคือแนวรับ แล้วแนวรับกับแนวต้านมันอยู่ตรงไหนล่ะ มันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาอีกนะครับ นะครับ ให้เราดูแบบนี้ ให้เราดูยอดสูงสุดของกราฟนะครับ เนี่ย เห็นไหมว่าจุดสูงสุดของกราฟอยู่ประมาณแถวๆเนี้ยนะครับ พอมันแตะปั๊บนะครับ มันเด้งลงนะครับ แสดงตรงเนี้ยคือแนวต้าน นึกออกไหม ตรงเนี้ยคือแนวต้านและแนวต้านหนึ่งนะครับ นะครับ ส่วนแนวรับนี่เห็นไหมว่า พอกราฟมันลงดูตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ ดูปัจจุบันก่อนนะครับ นะครับ พอมันลงปั๊บแถวๆเนี้ยมันเด้งนะครับ ลงปั๊บเด้งนะครับ แสดงว่าแนวต้านอาจจะอยู่แถวๆเนี้ยโซนเนี้ยนะครับ นะครับ นะครับ ทีเนี้ยเราก็จะมาดูว่าแนวรับแนวแนวต้านมันมีกี่กี่เส้นบ้าง จริงๆมันมีเยอะมาก ยิบย่อยบ้างนะครับ แล้วก็โซนใหญ่ๆบ้างนะครับ เราก็จะดูได้หลายแบบนะครับ ทีเนี้ยเราก็มาดูที่ time frame นะครับ ถ้าจะดูย่อยๆก็ดู time frame ย่อยๆ สิบห้า นาทีนะครับ หรือถ้าดูแบบ กว้างๆหน่อยก็ดู สี่ ชั่วโมง ดู หนึ่ง วันนะครับ แบบนี้ก็จะกว้างหน่อยนะครับ ก็จะแม่นหน่อยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ไอ้พวกแนวรับแนวต้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่มันเอาไว้ดูเป็นไกด์ในการเข้าซื้อแล้วก็ขายได้นะครับ นะครับ อย่างตอนนี้ราคาตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ด พันหนึ่งร้อย นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราลุ้นกันอยู่ว่า เออมันจะตกมาที่แนวรับตรงนี้นะครับ ก็แอดก็บอกในกลุ่มว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งนะในการเข้าซื้อนะครับนะครับ ตรงที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย แปดร้อย แถวๆเนี้ยนะครับ หรือ ห้าร้อย แถวๆเนี้ยเป็นจุดที่ซื้อที่ที่เป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งมันก็เด้งขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็แสดงว่าแนวรับแนวนี้ยังเอาอยู่อยู่ในปัจจุบันนะครับนะครับ มันก็เด้งขึ้นไปเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเด้งไปตรงไหน ทีนี้เนี่ยเราอาจจะตีอีกเส้นหนึ่งได้นะครับ เป็นแนวรับ เอ้ย เป็นเป็นแนวต้านนะ ก็คือประมาณเส้นตรงนี้นะครับ ตีเส้นนี้นะครับ เป็นแนวต้านก็ได้ เพราะว่ายอดเก่าของมันคือตรงนี้นะครับ นะครับ ทีนี้พอมันลงมาปั๊บ มันก็อาจจะวิ่งขึ้นไปแตะเส้นนี้ แล้วก็มันก็ลงก็ได้ ทีนี้มันจะมีจุดขายกับจุดซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยดูแนวรับเนี่ย แนวรับเนี่ยเอาไว้ซื้อนะครับ เอาไว้ซื้อเพื่อนๆก็จะต้องมาซื้อแถวๆเนี้ยนะครับ แถวๆเนี้ยนะครับ แล้วก็ไปขายที่แนวต้านนะครับ แนวต้านก็อยู่แถวๆเนี้ยนะครับ นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะขายตรงไหนนะครับ บางคนก็อาจจะขาย เออเขาเรียกว่าระหว่างทางนะ บางคนก็รอที่ยอดแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ค่อยกดขายนะครับ นะครับ ถ้าเราสังเกตว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย มันจะตีได้ มันจะดูได้ก็คือ ไอ้ตรงที่เป็น เป็นเขาเรียกอะไรอะยอด ยอดที่มันลงแล้วมันกลับตัวเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ไอ้ตรงไส้ ไส้เทียนตรงเนี้ยนะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนี่คือไส้เทียนพอลงมาแถวๆนี้นะครับ แล้วมันก็เด้งขึ้นนะครับ แล้วมันก็เคยลงมาตรงนี้เห็นไหมฮะ ลงปั๊บมันก็เด้ง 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 เนี่ยแสดงว่าโซนนี้อาจจะเป็นแนวรับที่ดีนะครับ โซนหนึ่งนะครับ อ่ะ โซนด้านล่างนี้อีก ก็เคยลงมาครั้งหนึ่งแล้วก็เด้งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับนะครับ ที่ดีเหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นแปดพัน นะครับ โซนนี้ก็อาจจะเป็นแนวรับสุดท้ายแล้วแหละของ บี ที ซี นะครับ นะครับ เนี่ยวิธีการดูดูไม่ยาก แต่ปัญหาคือบางคนอ่ะ ขีดแนวรับแนวต้านไม่ถูก <laughs> นะครับ ซึ่งจริงๆมันมียิบย่อยมาก ถ้าเกิดเราดู time frame ย่อยๆใช่ไหม สมมุติว่ากดไปดู สิบห้า นาทีเนี่ย อ่ะ สิบห้า นาทีเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ดูตั้งแต่ตรงนี้กลับมา มาแต่แถวเนี้ยนะครับ เราก็จะตีได้ประมาณแถวๆนี้นะครับ ประมาณไหน ประมาณนี้นะครับ นะ ประมาณเนี้ย เห็นไหมว่ามันวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ย ตั้งแต่วันที่ยี่ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกรานะครับ เนี่ย มันลงมาถึงประมาณสัก สามหมื่น สามหมื่นห้า นะครับ โดยประมาณ สามหมื่นห้า นะ สามหมื่นสี่ กว่าๆ สามหมื่นห้า แล้วมันก็เด้งนะครับ เด้งไปประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วมันก็เด้งลง แล้วมันก็เด้งขึ้น แล้วก็เด้งลงนะครับ สังเกตว่าราคามันก็จะวิ่งอยู่ใน ในกรอบนี้แหละนะครับ ทีนี้การทำกำไรของเราอ่ะ เราจะทำยังไงนะครับ เราก็ดูกรอบเนี้ย เราก็ตีกรอบเนี้ยขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ แนวต้านถูกไหมนะครับ อ่าแนวต้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นแนวรับ ออกไหมอ่าด้านล่างนี้ก็จะเป็นแนวรับนะครับ เวลาเราซื้อเนี่ยเราก็จะมาซื้อแถวแนวรับตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ซื้อตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยไปขายข้างบนแถวๆนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆก็จะได้หลายไม้เนี่ยเนี่ยอย่างตรงนี้มานี่ก็หนึ่งไม้นะครับ นี่มานี่ก็หนึ่งไม้นะครับ ตอนเนี้ยมันกำลังลง จุดเนี้ยก็อาจจะเป็นจุดที่อาจจะต้องปล่อยขาย ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ อาจจะต้องปล่อยขายได้แล้วนะครับ หรือมันอาจจะเด้งผ่านทะลุแนวต้านขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าตลาดช่วงนั้นเป็นยังไงนะ อ่ะ เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะวิ่งอยู่ในโซนนี้เราก็จะสามารถทำกำไรเก็งกำไรได้ช่วงสั้นๆ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดตลอดนะครับ สมมุติว่าอย่างโซนเนี้ย อย่างโซนเนี้ยเห็นไหมครับ ถ้าเรารับแถวๆนี้ราคา <laughs> มันก็จะดิ่งลงไปเลยเห็นไหม อันนี้คือเขาเรียกว่าแนวรับตรงเนี้ยเอาไม่อยู่แล้วนะครับ มันทะลุลงไปนะครับ แล้วถามว่าทำไมมันทะลุแรงขนาดนี้ล่ะ นะ ถ้าเราซูมไปดูนะครับ เนี่ยซูมไปดูนะครับ พอมันลงตรงนี้เนี่ยจุดด้านล่างของเส้นที่เป็นแนวรับเนี่ย เอ่อนักเทรดหลายๆท่านเขาจะเขาก็จะวางเขาเรียกว่า stop loss นะครับ จุดที่เขาเรียกว่าตัดขาดทุนนะ เพราะว่ามันทะลุลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะ ไหลลงแรงนะครับ แล้วมันก็ไหลลงแรงจริงๆ เพราะทุกคนเนี่ยแย่งกัน เอส แอล นะ แย่งกัน stop loss นะครับ มันก็เลยไหลลงไหลลงไหลลง แล้วก็ไปชนแนวรับตรงเนี้ย แล้วก็เด้งขึ้นอีก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัด เอส แอล แถวๆนี้นะครับ ด้านล่างเส้นเส้นเส้นแนวรับด้านบนเนี่ย แล้วค่อยไปช้อนนะครับ ไปช้อนหรือไปซื้อแถวแถวแนวรับต่อไป เนี่ยก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอีกหนึ่งของการตัดสินใจว่าเราจะซื้อจะขายตรงไหน นะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ สำหรับมือใหม่นั้นเนี่ยหัดตีให้เป็นนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ย ซึ่งมันมีเยอะมากนะ ดูที่ยอดนะครับ ยอดที่มันเคยผ่านบ่อยๆ หรือยอดที่มันเคยชนแล้วก็เด้งบ่อยๆ ตรงนี้ครับ คือแนวรับแนวต้านนะครับ นั้นท่านก็จะมาตีเอาแล้วกันนะ เหรียญอื่นก็เหมือนกันนะ ทุกเหรียญใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับแบบเส้นแนวนอนแบบนี้ก็ตีได้นะครับ ส่วนเดี๋ยว ที่เป็นแบบอื่นเดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีหลายคลิปหน่อยเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะในการเอ่อ เขาเรียกว่าตัดสินใจในการเข้าซื้อและขายนะครับ ก็หวังว่าคำถามในกลุ่มมันก็จะลดลงหน่อยนะ หลายคนก็อาจจะไม่ต้องมาถามเลยว่าแอดเข้าตรงนี้ไหมออกตรงนี้ดีไหมนะครับ เอ่อนี่ท่านดูคลิปนี้แล้วท่านก็มาตีเอาเลยนะครับ เส้นไหนเป็นแนวต้าน เส้นไหนเป็นแนวรับนะครับ ครับแล้วท่านก็หาจุดซื้อจุดขายของท่านเลยนะครับนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงคิดว่ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ และทุกคนก็อาจจะไม่ต้องเสียเวลาดูคลิปนานๆนะครับ พยายามทำให้สั้นๆ เพราะคนชอบคลิปสั้นๆ มากกว่าคลิปยาวๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ